ดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเก็บเห็ดค่ะ
เก็บเห็ด ตอนนี้เจอเห็ดหรือยัง
ยังค่ะ
ไม่เจอได้ไงดูด้านหลัง
ว้าว
แล้วเห็ดอะไร อันนั้นคือเห็ดทางค่ะ นี่ ทำอีบเอาจูไม่ต้องเก็บหรอกอันนี้ อันนี้กินได้นะคะ
ทำไม
แต่ว่าบอกค่อยแซ่บปานใด เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดอีกชนิดนึงนะคะ ก็คือ เห็ดท่าไปเถอะ เก็บมาได้บางส่วนแล้ว นี่ไหนดูตะกร้าของฟอร์จูน ตะกี้ถ่ายไปบ่ได้อัดเสียงนะคะ นี่ ถ่ายไปแล้วค่ะบ่ได้อัดเสียง ลืมเปิดไมค์นี่เราเก็บมาได้ตอนนี้แล้วค่ะ นี่เห็ดท้านะคะ เห็ดท่าเนาะ
อือฮึ
ตามฟอร์จูนไปเลย ไปเจอหรือยัง มาหาเห็ดแรกของปีของบ้านไทยเลยนะคะ นี่ ฟอร์จูนเนี่ยมาเอาตรงนี้ เจอแล้วนะเอาตะกร้าหนูมาใส่ มันใช่ไหม อ๋อมันเป็นเห็ด เห็ดป๊อดนะคะ เห็ดชนิดนี้ก็กินได้จะเอาเหรอ มันแก่ไหมล่ะ ไหนมาดูก่อน โอ้นี่แก่แล้วไม่เอาละ อันนี้แก่ละ ต้องเอาดอกดอกนุ่มๆอ๋อต้องการเห็ดนี้นะคะ แต่ว่า ดอกบานเราไม่เอาเราจะเอาแต่ดอก อุ้ยตุมๆขาหลุดเจอแล้วเนี่ย นู่นขาวๆอยู่นู่นนะลูกวะ ออกเด้มันออกอยู่ อันนี้อ๋อเห็ดอันนั้นเหมือนเดิม เห็ดปอด เนี่ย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 มัน ออกอยู่รวมกันเนี่ย นี่ไงจ้าเห็ดที่เราต้องการ บุ๊ ต่ำกล้องแฮะ นี่ค่ะเห็ด เห็ดท้านะคะอันนี้เราจะเอา เอาไปต้มใส่เกลือหรือว่าเอา ไป หมกใส่เกลือก็ได้ค่ะหมกใบตองแซ่บอันนี้เราจะเอาดอก ดอกตุ่มๆแบบนี้นะคะ ดอกบานมันบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่าหอมดีค่ะดอกตุ่มๆแบบนี้ค่ะ นี่ หลังจากที่เรา มาจากนอร์เวย์เราก็ เข้าป่าหาเห็ดเลยเพราะว่าเราคิดฮอดเห็ด
อื
<laughs> นอร์เวย์ไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะ
ม ค่ะ
ตอนนี้ นี่ ออกเรียงกันเป็นแถวเลยเอ้าจะเหยียบเรานะ เบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวซุยจะตัดเอง เบิ้งเอาเอามือออกเอาเก็บเนี่ย ต้องตัดขามันก่อนมันเป็นดิน นี่แบบนี้ นี่นี่
เจอแล้ว
เจออีกละเอาฟอร์จูนเก็บยะซุยเป็นคนตัดนะไปไหนแล้ว
เจอแล้ว
เดี๋ยวให้ตัดขาไม่งั้นมันจะเป็นดินนะ เป็นดินติดขาไป ดอกบานบานเราเฮาบ่เอานะคะ เห็ดชนิดนี้เราเก็บตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ มันจะออกสองรอบ เมื่อเช้ากับเมื่อแลงค่ะ ตามฟอร์จูนไป นี่ออกอยู่ป่าหญ้าเรียกหัวของน้านะคะ ให้เฮาก็ออกคือกันแต่ว่า เราจะไปเก็บทีหลัง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า โอ้ฟอร์จูนเก็บได้เยอะเลยนะ
มันเจออยู่ตรงนี้เลยก็ตื่นมา
<laughs> แต่ไม่ตัดขาเออ อืม นี่ค่ะ ดอกตุ้มๆเขาจะออกตามป่าหญ้านะคะเห็ดชนิดนี้ อันนี้ แบบนี้ตุ้มๆแบบนี้อร่อย นี่ เห็ดแรกของปี ต่อไปก็เป็นเห็ดเพาะนะคะบ้านไทยเลย เห็ดอันนี้ออกครั้งแรกครั้งออกก่อนหมู่นะคะ ถ้าฝนตกมานะคะ เห็ดชนิดนี้ก็จะออกก่อนเลยนะคะเดือนพฤษภาก็จะมีเห็ดชนิดนี้ออกก่อน ก่อนนะไม่ได้เอาน้ำมาโอ้ไหน อันนี้นี่ไม่เอา กินได้อยู่แต่แต่บ่เอามันมัน แล้วแต่คนมักนะคะ
นี่ค่ะ
คนมักก็แซ่บเอาเอาไหนไม่ไม่ถูกกล้องนะนี่นี่นี่ อ่า นี่มันจะออกตามปลาแบบนี้ค่ะ ไหนฟอร์จูน โอ้ไหน โอ้ นี่ฟอร์จูนเก็บมานะคะ นี่
หนูเก็บแล้วมันเป็น
จะเอาแต่ดอกเล็กๆไปหมก หมกใส่เกลือกินแล้วก็ต้มใส่เกลือนะคะนี่ จ้า ออกตามป่าหญ้าเลี้ยงหมานะคะ เอาแต่ดอกน้อยๆดอกใหญ่เขาก็ ดอกบานเขาบ่เอา เอาแต่ดอกจิบจุ่มๆจีๆนะคะ นี่แต่ถ้ามันออกน้อยเขาก็เอาเบิด แต่ว่าตอนนี้มันก็พอได้เก็บอยู่นะคะ นี่ นู่นฟอร์จูนไปนู่นละ <laughs> ฟอร์จูนเก็บใส่ตะกร้าเล็กของ ฟอร์จูนละ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลังของฟอร์จูนนะเบิ่งขาบ้งนี้ นี่ขาว เต็มไปหมดเลย นี่จ้า นี่ตะกร้าของเรานะคะ
ไม่ต้องตัดแล้วนะอันนี้
เออเออ ไม่ต้องตัดไป เก็บไป นี่เยอะมาก
นี่ค่ะ
เยอะไหม เก็บเลย มันร้อน
เยอะมาก
เยอะมาก
จะบ้าตายแล้วร้อนกันอะไรไหม
เออน้ำก็ไม่ได้เอามานะวันนี้ นึกว่าจะไม่หิวน้ำ
ก็หนูหิวน้ำนั่นน่ะ
น้ำ ก็อยากวิ่ง ค่อยๆเดิน หิวน้ำหนูก็ต้องไปพักตรงร่มก่อน โอเคไหม นี่เบิ่งค่ะ ดู ตูมนี้ ใหญ่มาก นี่ซัมจีเห็นนะไข่เลย จีนี้ นี่ นุ่มๆอยู่ ถ้าดินดิน ดินงามเข้ากระดอกไงนะคะ ดินไม่แน่น นี่จ้า นี่ออกไล่จังค่ะ ออกเยอะมาก นี่ ข้าวเต็มไปเบิดเลย นี่ไม่ได้กินเห็ดนอร์เวย์ก็ มากินเห็ดนาแห้วบ้านเฮาคือเก่านะคะ แดดแห้ง เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ นี่ เบิ่งค่ะพวกนี้ขาวหมดเลย ดูนี่ เบิ่ง อ่ะมีแต่เห็ดเลยนะคะ นู่นขาวเป็นทาง อันนั้นเป็นเห็ดทางค่ะ แต่บางคนก็กินว่ากินแซ่บไหน นี่ของฟอร์จูนโอ้ได้เยอะมาก ของฟอร์จูนก็ได้เยอะ แดดส่อง เลี่ยมตานะ นี่ ของฟอร์จูนได้เยอะมากเลยนะ ไปเก็บอีกปะ เก็บอีกให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวค่อยตัดขาของหนู ดอกบานไม่ต้องเอา เอาแต่ดอกตุ้มๆ ดอกบาน ไม่ค่อยอร่อย นี่ เอาอันนี้แก่ละ
อยากจำจำ
ดอกเล็กๆอ่ะ นี่
โอ
เบิ่ง
้
นี่เห็ดทางค่ะ แต่ว่าเอา นี่กินได้นะคะ เนี่ยออกเป็นทางเลย
แล้วหนูจะเอา
นี่ มัน เอาก็เอาอยู่นะนี่
โอ้โหใหญ่เอา
ดอกแก่แล้วไม่ต้องเอา นี่เห็ดตอดค่ะออกลาย อันนี้ไทยเลยก็บ่เก็บนะคะนี่ แต่บางคนก็มัก อันนี้ก็แซบอยู่นะคะแต่หาบ่เก็บ นี่ออกลายค่ะเต็ม ขาไปหมดเลย นี่ นี่ค่ะ ดูฟอร์จูน <laughs> นู่นฟอร์จูนอยู่ตรงนู้น ฟอร์จูนได้เยอะไหม ได้ลายบอ <laughs> นู่นฟอร์จูนเก็บอยู่ตรงนู้น เรา เก็บอยู่ป่าหญ้าเลี้ยงวัวค่ะ ป่าหญ้าเลี้ยงวัว ห้องน้า เก๋ไหมเก๋ เดี๋ยวเบิ่งกระตาเฮานี่ ได้ไล่แล้วค่ะ นี่แป๊บเดียวเอง บานก็ไม่เอา หาแต่ดอกตุ่มๆมัน เห็ดชนิดนี้ก็จะเก็บตอนเช้ากับตอนแลงนะคะ เพราะว่า ตอน ถ้าแบบเนี้ย เมื่อแลงเข้ากระบานแล้วนะคะ แต่ที่ เมื่อแลงก็จะออกมาไหมดอกที่บานนี่คือแบบว่าตอนเมื่อแลงเขาบานได้มาเก็บก็เลยบานนะคะ หมากบงก็ออกลาย นี่เราจะ ข่ามันก็บ่ค่อยแซ่บนะคะเราก็ตัดข่า ตัดข่าได้อยู่เราบ่ค่อยเอาข่ามันนะคะนี่ อันนี้นี่เริ่มบานแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่อีก ป่าหนึ่งนะคะอยู่อีกไฮหนึ่ง นี่ไฮของน้าค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่ดีมาก มีแต่ดอกตูมใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้แก่แล้ว เบิ่งตอนนี้เรา ได้สำนี้แล้วค่ะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆอันนี้ อันนี้ถือว่าน้อย ตะกี้เราได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะตอนเก็บ นี่ดอกใหญ่นี่ค่ะได้ไล่แล้วค่ะ ดู อันนี้ซัมจีเห็นนะไข่เลย นี่แบบนี้เลยค่ะ ตัดก่อน ค่ะ นี่ ป่าหญ้าเลี้ยงหมานะคะ เห็ดแรกของปี ค่อยได้กินเห็ดอย่างอื่น ได้กินเห็ดอันนี้แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเห็ดเพาะนะคะไม่รู้ว่าปีนี้จะออกบ่ รอลุ้นอีกครั้งหนึ่ง ว่าบ้านเฮาอีมีเห็ดเพาะออกบ่นะคะ เล็กหน่อยหนึ่ง นี่ นี่ดอกใหญ่มาก ค่ะ นี่ โดนวัวเหยียบก็มี นี่จ้า นี่ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะสำนีแซบ นี่ วัวเตะก็มี ค่ะ ขาวขาว อวบอวบ นี่ อันนี้จีใหญ่ ตูมละ นะคะ นี่ดู ตรงนี้ นี่ อันนี้กอย สวยมาก นี่ตุ่มๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ นี่ ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งวัวครับ เพราะว่าเราอยู่ป่าหญ้าเลี้ยงวัว นี่ค่ะ ตุ่มๆดอกใหญ่ อันนี้ ใหญ่คัก นี่ ดูดอกนี้ สวยๆ โดน วัวเหยียบไปแล้วก็มี นี่ นี่อีกค่ะ เอาแต่อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดทานะคะ เห็ดทา อุ้ย หมุนละบ่เอา เราจะเอาแต่ดอกแบบนี้นะคะ ตุ่มๆแบบนี้ นี่ ตอนนี้เราก็มาเก็บอยู่ไฮเฮาแล้วนะคะ อยู่ไร่เราแล้ว ก็ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ปลาย่าเลี้ยงหัวเฮาคือกัน นี่จ้า เริ่มได้เยอะละ ตะกร้าน้อยกับห้องฟอร์จูนก็มีมะม่วงฟ้าลั่นนะคะเฮาซอยลงก็เลยแตกนะคะตะกี้แย่งกันกับวัว ตุ่มใหญ่เหมือนกัน โอ้ย โอ้ยนี่ บานแล้วไม่เอา ตอนนี้เราได้ไล่แล้วเราก็จะเลือกหน่อยนะคะ จะเอา ตุ่มใหญ่หน่อย เอาตุ่มใหญ่เด้อ ออกไล่คือกันนะคะ นี่เพราะว่าเมื่อคืนฝนเขาตกใส่ ดินเขา เริ่ม ร่วนละ ดินบกแห้งแล้วนะคะก็เลย อาเห็ดก็เลยออกดี นี่ ปีที่แล้วออกบไล่นะคะ วันนี้มันแตกแล้วเราทิ้ง ตอนนี้ เลือกได้เพราะว่าเยอะเกิน ลายโพด ออกเต็มไปเบิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามะม่วงไปไว้ ต้นตุ่มกาก่อน นี่จ้า มีแต่ ตุ่มงามๆเลยนะคะนี่ นี่สวยมาก ตุ่มงามๆโอ้ยแดดส่องเลี้ยมตาแดดนะคะ เบิ่งค่ะกำลังออก นี่ยังไม่อันนั้นเลย ยังบานเลย นี่ดอกน้อยๆเข้าเต็มเลยนะคะเนี่ย นี่ตอนเย็นก็บานละอย่างเงี้ย สำหรับกระตาเห็ดเขาก็ได้สำนี้ค่ะมื้อนี้นี่ ได้เกือบครึ่งกระตานะคะนี่เป็นเห็ดดอกเล็กๆเห็ดขาค่ะมื้อนี้ เป็นเห็ดเป็นเห็ดแรกของปีนะคะไม่ใช่เห็ด เห็ดแรกของปีนี่ดอกงามๆเลยมื้อนี้ไทยเลยเอาไปหมกใส่เกลือนะคะหมกใส่ใบตองใส่เกลือนะคะ นี่แซ่บค่ะเห็ดนี้ผ้าหอมหมกนะคะ แต่จะออกประมาณมื้อสองมื้อกะเบิดแล้วค่ะนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะตอนนี้เราก็เข้าป่าเข้าดงแล้วค่ะบ่ได้ไปอยู่ในเมืองนอกเมืองนาแล้วตอนนี้เราก็อยู่นอกเมืองนะคะ บ๊ายบายค่ะ